วันนี้ใส่แว่น สวัสดีค่ะ มาพบกับนิวและบ้านสบู่ช่อผกาทำสบู่ง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ ทำใช้เองก็ถูกใจทำขายก็ได้กำไรงามนะคะ เราจะมาแจกของพิเศษนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมแจกทานาคาสีชมพูค่ะ ที่เราได้ เคยไลฟ์วิธีทำสบู่ทานาคา ไปแล้วนะคะ ในคลิปที่ผ่านมานะคะไลฟ์ใน Facebook แล้วก็เอามาลง YouTube เรียบร้อยนะคะ ก็ใครที่อยากทำเป็นก็ อย่าลืมเข้าไปดูนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะเราจะมาแจก ในส่วนของสมุนไพรทานาคานะคะ สีชมพู มันก็จะเป็นสีแบบ เนื้อชมพูแบบนี้นะคะ เราจะมาแจกทั้งหมด 30 รางวัลด้วยกันนะคะ ฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ บ้านสบู่ช่อผกาจะมาแจกสมุนไพรทานาคาสีชมพู 30 รางวัล รางวัลละ 30 กรัมนะคะ เพราะว่าจะสามารถทำสบู่ แบบเนี้ยได้ 10 ก้อนนะคะจำนวน 30 กรัมเนี่ยค่ะ ก็เอามาทำใส่ บล็อกไม้ใช่ไหมคะ บล็อกทรงมาตรฐานหรือว่าทรงสูงเนี่ย แบชหนึ่งเนี่ยเราก็จะใส่ สมุนไพรทานาคา 30 กรัมเท่านั้นนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากได้นะคะ สำหรับใครที่อยากได้อยากร่วมสนุกกับกิจกรรมแจกสมุนไพรทานาคากับบ้านสบู่ช่อผกานะคะ ก็ง่ายๆเลย โดยที่ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ คอมเมนต์เลยนะคะว่าจะเอาสมุนไพรทานาคาสีชมพูเนี่ยเอาไปทำอะไร เอาไปทำสบู่สูตรอะไร อย่างเช่นก็มาเม้นเลย เม้น หนูอยากได้เอาไปทำสบู่สูตรทานาคานมสดค่ะ อะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับผู้โชคดี 30 ท่านนะคะ 30 ท่าน 30 รางวัลนะคะ ก็เดี๋ยวนิวก็จะติดต่อกลับไปยังผู้โชคดี 30 ท่านนะคะ โอเค ก็ อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์มาได้เลย ตอบมาได้เลยว่าอยากได้สมุนไพรทานาคาสีชมพูเอาไปทำสบู่สูตรอะไรนะคะ กิจกรรมนี้นะคะก็จะมี ให้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ให้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยที่ดูคลิปนะคะ สามารถ มีระยะเวลาถึง เม้นได้ถึง 1 อาทิตย์ละกันนะคะ วันนี้วันให้ถึงวันที่ 12 นะคะ อาทิตย์ที่ 12อาทิตย์ที่ 12 มีนาคมนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ แล้วก็ช่วยกดปุ่ม Subscribe นะคะ ทางด้านล่างนะคะ หรือว่าตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็คลิปล่าสุดตรงนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ กล้องเบี้ยว